สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแจนอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สองแล้ว เดี๋ยวเด็กๆไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าสัปดาห์นี้คุณครูแจนจะพาพวกเราไปเรียนเรื่องอะไรไปชมกันเลย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาทำใบกิจกรรมในเรื่องทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายของข้อมูลกันนะคะสำหรับการจัดกระทำก็คือการนำข้อมูลดิบมาจัดลำดับจัดจำพวกหาความถี่หาความสัมพันธ์หรือคำนวณใหม่เด็กๆอาจจะสงสัยว่าข้อมูลดิบคืออะไรข้อมูลดิบก็คือข้อมูลที่เขาให้มาเพียวๆโดยที่ยังไม่ได้จัดกระทำเป็นข้อมูลอย่างเช่น เขาบอกว่านักเรียนโรงเรียนเทศบาลสิบ ที่ชอบฟังเพลงสี่ประเภทดังนี้ นักเรียนที่ชอบฟังเพลงลูกทุ่งร้อยละสามสิบชอบฟังเพลงสตริงร้อยละสี่สิบห้าชอบฟังเพลงสากลร้อยละสิบสามและชอบหมอลำร้อยละสิบสองอันนี้ก็คือข้อมูลดิบข้อมูลดิบก็คือข้อมูลที่เขาให้มาโดยที่เรายังไม่ได้นำไปจัดกระทำเป็นข้อมูลต่างๆนะคะอันนี้ ในส่วนตรงนี้เราอาจจะนำมาจัดเป็นข้อมูลใหม่เพื่อให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นก็คืออาจจะทำในรูปแบบของคิดเป็นร้อยละการสร้างกราฟหรือสร้างแผนภูมิเป็นวงกลมหรือ อาจจะเป็นแผนภูมิแท่งก็ได้นะคะเพื่อทำให้ข้อมูลมันดูเข้าใจง่ายขึ้นสำหรับในเรื่องของการจัดกระทำและสื่อความหมายของข้อมูลนะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้ เราอาจจะใช้เป็น วงจรแผนภาพเป็นกราฟหรือเป็นตารางหรือเป็นสมการก็ได้นะคะแล้วแต่ข้อมูลที่เราได้มาว่ามันน่าจะจัดเป็น ข้อมูลแบบไหนนะคะ สำหรับใบกิจกรรมของคุณครูนะคะก็จะมีให้เด็กๆทำก็คือใบกิจกรรมแรกเป็นการจัดกระทำและสื่อความหมายของข้อมูลเกี่ยวกับ จำนวนนักเรียนที่ชอบฟังเพลงสี่ประเภท นะคะเดี๋ยวเด็กๆก็ ดูใบกิจกรรมและลองคิดซิว่าเราควรจะจัดกระทำข้อมูลให้เป็นในลักษณะไหนที่จะให้เราเกิดความเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะคะโดยคุณครูก็จะมีข้อมูลดิบมาให้ ในใบกิจกรรมนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูใบกิจกรรมถัดไปกันเลยนะคะใบกิจกรรมถัดมาเขาบอกว่าคำชี้แจงเลือกอักษรหน้าข้อความทางขวามือเติมลงในช่องว่างหน้าข้อความซ้ายมือที่มีความสัมพันธ์กันนะคะสำหรับซ้ายมือของนักเรียนนะคะก็คือจะเป็นตารางที่แสดง จำนวนนักเรียนชั้นป ห้า ที่มีความสูงต่างกัน ก็คือเขาให้ข้อมูลให้ข้อมูลมา ข้อมูลเปล่าๆ ข้อมูลเปล่าๆ เขาเรียกว่าข้อมูลอะไรครูแจนก็อธิบายไปก่อนใบกิจกรรมนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็คือ เขาให้เป็นข้อมูลเพียวๆมาเลยว่าป ห้า ยี่สิบเจ็ด คน มีความสูงเท่าไหร่ ต่างกันเท่าไหร่นะคะ ส่วนในตารางซ้ายมือเขาบอกว่าส่วนสูงของนักเรียนชั้นป ห้า จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก อันนี้คืออ่าเขาจัดข้อมูลให้เราแล้ว โดยการเรียงลำดับนะคะ จากน้อยไปหามาก อ่า ทีนี้เรามาดูในคำถามกันเลยดีกว่า ข้อหนึ่ง เขาบอกว่าข้อมูลชุดที่หนึ่งเป็นข้อมูลประเภทใด ข้อมูลชุดที่หนึ่งหมายถึงข้อมูลชุดไหนคะ ชุดที่อยู่ด้านซ้ายมือของนักเรียนใช่ไหมคะ คุณครูก็จะเขียนเอาไว้แล้วว่า อ่า คือข้อมูลชุดที่หนึ่งอยู่ใต้ตารางนะคะ เขาบอกว่าเป็นข้อมูลประเภทใด คุณครูแจนอธิบายไปแล้วว่าถ้ายังไม่ได้จัดกระทำข้อมูลให้แค่ อ่า ข้อมูลเพรียวมา แสดงว่าเป็นข้อมูลประเภทใดนะคะ ต่อไปในข้อที่สอง เขาบอกว่าข้อมูลชุดที่สองเป็นข้อมูลประเภทใด อ่า ข้อมูลชุดที่สองก็คือด้านขวามือของนักเรียนที่คุณครูแจนได้ใส่ อ่า กรอบไว้แล้วว่าเป็นข้อมูลชุดที่สอง อันนี้คือข้อมูลที่เป็นยังไงคะ เขาจัดอะไรมาให้แล้ว อ่า เด็กๆก็ลองคิดดูนะคะ แล้วก็ตอบลงไปว่าเป็นข้อมูลอะไรนะคะ ข้อมูลชุดที่สองแน่นอนว่าไม่ใช่ข้อมูลดิบ เพราะว่ามันเกิดอะไรแล้ว เขาทำอะไรมาให้เราแล้วนะคะ เด็กก็ลองตอบดู ต่อไปข้อที่สาม เขาบอกว่าข้อมูลชุดที่สองจัดกระทำด้วยวิธีใด ข้อมูลชุดที่สองจัดกระทำด้วยวิธีใด อ่า มาดูกัน กอไก่การหาความถี่ใช่หรือไม่การหาความถี่คือการนำข้อมูลที่รวบรวมมาได้มาจัดใหม่ให้เป็นข้อมูลใหม่ โดยอาจจะเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย หรืออาจจะเรียงจากน้อยไปหามากก็ได้นะคะ ซึ่งจะแสดงถึงข้อมูลที่เกิดขึ้นซ้ำๆกันคล้ายๆกันนะคะ ซึ่งเป็นการย่อข้อมูลอีกอย่างหนึ่ง เขาเรียกว่าการหาความถี่ สำหรับการจัดลำดับ การจัดลำดับหมายถึงการเป็นยังไงคะ จัดลำดับเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก่อนอะไรเกิดขึ้นหลัง นักเรียนคิดว่ามันใช่หรือเปล่านะคะ ก็ลองลองคิดดูนะคะสำหรับคอควายการแยกประเภท การแยกประเภทคุณครูแจนก็ได้สอนไปแล้วในทักษะการจำแนกประเภทใช่ไหมคะ การแยกประเภทก็คือการแยกสิ่งที่เหมือนกันเข้าด้วยกันใช่ไหมคะอ่าอันนี้ก็ ใช่หรือเปล่าเด็กๆก็ลองคิดดูนะคะ ต่อไปงองูการคำนวณค่าใหม่การคำนวณค่าใหม่แสดงว่าเป็นการหาค่าใหม่ อาจจะเป็นการหาค่าเฉลี่ยหรืออะไรก็ตามที่มันเกิดข้อมูลใหม่ขึ้นมานะคะ เกิดตัวเลขใหม่ขึ้นมา เด็กๆคิดว่าใช่ไหมอ่าถ้า อ่าเด็กๆลองอ่านดูและฟังที่คุณครูแจนพูดแล้วคิดว่ามันน่าจะเป็นกอไก่ขอไข่คอควายหรืององูก็ให้วงกลมมาตอบมาให้คุณครูด้วยนะคะเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อเลขที่ชั้นมาให้คุณครูด้วยนะคะเพื่อให้ง่ายต่อการตรวจให้คะแนนสำหรับใบกิจกรรมในรายวิชาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ของคุณครูแจนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแจนก็มีใบกิจกรรมเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ